นี่คือช่วงเวลาของรายการยุทธการตั้งตัวทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหรือว่าใครก็สามารถหาความสุขได้ เมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องของ Free Cycle นะครับ คือการที่สามารถที่จะทำอะไรเพื่อคนอื่นได้เนาะเป็นองค์กรที่เรียกว่าไม่แสวงหากำไร แต่ว่าถามว่าต้องอยู่ได้ไหมต้องอยู่ได้นะครับ ปีนึงก็แสนสี่หมื่นเหรียญนะครับ แล้วก็สามารถทำได้สูงสุดก็คือว่าต่อวันเนี่ยมีคนเอาของมาให้เพื่อจะให้คนอื่นไปใช้ต่อประมาณหกร้อยชิ้นนะครับ ผมได้ของฟรีมาท่านผู้ฟังนี่ สารพัดวิธีด้วย รวยด้วยฟรีโดยคริสแอนเดอร์สัน ชัยวุฒิเกิดชื่นนำเสนอครับ แต่พูดถึงว่าถ้าในตัวของทางบ้านบ้านเรดิโอนะครับที่หนึ่งร้อยเอ็ดเมกะเฮิรตซ์ หนึ่งร้อยเจ็ดย่านน้ำมีอยู่เนี่ยก็จะมีเรื่องราวมากมายเวทีที่ผมไปเจอมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยพิบัตินะเรื่องภัยพิบัติเกิดน้ำท่วมต่างๆท่านผู้ฟังครับมันมีปัญหาที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยนึกไม่ถึงนะบางคนนี่โอ้โหวิ่งไปตั้งไกลนะตายแล้วลืมลูกวิ่งกลับมาอีกทีโอ้โหเป็นไปได้ยังไงนะครับนี่ก็เกิดปัญหาในชีวิตประจำวันไปแล้วถามว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดเยอะขึ้นไหมเขาบอกว่าจะเกิดเยอะขึ้นเพราะว่าเรื่องของโลกร้อนนะครับใจเราร้อนแล้วยังเกิดโลกร้อนอีกต่างหากนะนอกจากนี้ท่านผู้ฟังครับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นที่พูดถึงมากโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเนี่ยนับว่าเป็นข่าวที่ดีดีดีนะครับที่หลายคนบอกว่าเจอน้ำท่วมเฮ้ยชัยวุฒิพูดผิดหรือเปล่าพูดถูกครับหลังจากเจอน้ำท่วมเนี่ยสามีภรรยาเนี่ยวาเลนไทน์ทุกวันเลยมีความรักตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะพ่อแม่ไม่เคยกอดกันเลยเจอน้ำท่วมโอ้โหตาฉีกไปเลยครับต้องกลับมารักกันยกใหญ่เลยนะครับตอนนี้ถามว่าเรื่องของโลกร้อนเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยครับ ธนาคารโลกเขาก็เตือนเหมือนกันนะบอกว่ากทมเนี่ยระวังให้ดีนะเจ๊ เผชิญวิกฤตน้ำท่วมเนี่ยมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็มีการคุยกันอยู่เหมือนกันนะครับในพื้นที่จังหวัดสงขลาเองเนี่ยว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยน้ำมันจะมีการท่วมเหมือนกับเป็นแขกเนาะว่างๆก็พี่มาเยี่ยมแล้วน้อง <laughs> บ่อยมากน่าเบื่อมากนะครับปรากฏว่าน้ำตอนนี้เขาจะท่วมสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าภาวะของฝนที่มาเยอะขึ้นแล้วก็ตกถี่ขึ้นและสำคัญก็คือว่าพื้นที่ที่เรารองรับน้ำเนี่ยมันไม่มีมากพอครับเพราะว่าเวลาตกบ่อยขึ้นเนี่ยทุกอย่างก็พูดง่ายๆว่ามันก็จะล้นไปเรื่อยๆนะครับมีการพูดกันที่จะนะนาทวีเนี่ยเมืองจะนะเมืองจะนะสงขลาเมืองจะนะสงขลาเนี่ยผมมีโอกาสไปนั่ง ร่วมเวทีก็ปรากฏว่าพี่น้องจะนะเองก็เก่งมากครับมีการนั่งเขียนผังกันเลยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยน้ำมันท่วมเพราะว่าฝนตกสู้ลงมาเนี่ยพอมันจะไปปั๊บไปจะเอกับเส้นทางจราจรติดขัดครับนั่นก็คือว่าเรื่องของเส้นทางถนนเพราะว่าพี่ทางหลวงในเวลาสร้างแกสร้างสูงทุกปีนะจริงๆแกไม่ได้อยากสร้างสูงหรอกแต่ว่าคนอย่างเราเรานี่จะไปบอกว่าเฮ้ยถนนมันต้องสูงสิถนนที่ไหนมีต่ำล่ะแกก็สร้างสูงเรื่อยๆเรื่อยๆปรากฏว่ามันก็ติดน้ำครับชาวจะนะก็บอกว่าคนเครือข่ายรักจะนะบอกว่าต้องเจาะทำบล็อกแล้วให้น้ำมันไหลโฟลว์ไปมาดูที่ทางว่าถ้าน้ำไหลออกไปแล้วเนี่ยจะสามารถทำให้ไร่นาเนี่ยมันกลับมาเป็นปลาปิ้งได้ยังไงนะบ้านเราบอกไร่นาปลาปิ้งใช่ไหม ไร่นาเนี่ยมันจะกลับมายาไส้ได้ยังไงทุกวันนี้ปรากฏว่า ทำไม่ได้ครับเพราะว่ามันท่วมไร่มาเนี่ยโอ้โหบางทีหลายเดือนนะสิ่งเหล่านี้ก็เริ่มเป็นทางออกแล้วสงขลาเองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีดำริเหมือนกันว่าเอ๊ะคนที่อยู่ในสงขลาหาดใหญ่เนี่ยหลังสุดนี่มีกล้อง ซี ซี ที วี นะ คนหาดใหญ่เนี่ยสามารถทำ สื่อการเฝ้าระวังน้ำได้อย่างหนึ่งปรากฏว่าคนเข้ามาดูในช่วงตอนที่ปลายปีเนี่ยครับตอนฝนตกจึ๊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 กโอ้โหเราก็ยิ้มต้อนรับกันใหญ่เลยสงขลาเก่งเนาะมีกล้อง ซี ซี ที วี หกจุดนะโอ้ยถ่ายน้ำเป็นคนเก่งมากคิดได้ยังไงแต่ใจก็บอกว่ามันจะรอดไหมเนี่ย <laughs> มันจะรอดไหม ก็คุยกันอยู่ท่านผู้ฟังครับโครงการเอเซอร์เนี่ยเป็นโครงการความร่วมมือเครือข่ายเมืองในเอเชียเพื่อการรับมือสภาพภูมิอากาศนะครับเมืองในเอเชียที่พื้นที่หาดใหญ่กับเชียงรายเนี่ยเขานับเป็นสองพื้นที่ที่เราสามารถจะทำงานร่วมกันให้เห็นว่าถ้าเกิดนำร่องสำเร็จก็จะไปเฉิดฉวีวี่วีในพื้นที่อื่นนะไปคุยอื่นฟัง แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ทำแล้วเนี่ยท่านผู้ว่าก็บอกว่าเอ๊ะมันน่าจะต้องลามไปที่นาทวีไอ้กล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยมันไม่ควรจะห้าจุดนะควรจะเป็น เจ็ดจุดแปด จุดนะครับอ่า เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยงานเราว่างลงหรือยังไงนะก็ต้องช่วยกันคิดใหม่ว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยคงจะต้องไปเชื่อมพื้นที่นาทวีมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นทางออกอย่างหนึ่งแล้วนะครับก็อยากจะเรียนให้ทราบนะครับว่าเราในฐานะที่เป็นชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยครับต่อจากนี้ไปเนี่ยข่าวดีอย่างหนึ่งในข่าวร้ายข่าวร้ายในข่าวดีเอาข่าวร้ายก่อนแล้วกันข่าวร้ายคือฝนจะตกมากขึ้นโลกร้อนมากขึ้นแต่ข่าวดีก็คือว่าเรากับคนที่บ้านจะกอดกันกลมมากขึ้นก็ขอให้กอดกันทุกวันนะครับ <laughs> วันแห่งความรักขอให้มีความสุขนี่ก็ช่วงเวลาของรายการ ยุทธการตั้งตัว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ ผมชัยวุฒิเกิดชื่นดำเนินรายการ